สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวธาตุลมนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ ใครเขานะที่จะพยายามนะคะ ในการมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานนะคะของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาดูกันเลยนะ มันต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าพลังงานหรือเรื่องราวในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำต่างๆจากไพ่นะคะ ไปลองปรับใช้กันได้นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมค่ะ ไพ่ขึ้น The Magician นะคะ มีไพ่พลังงาน Judgment มีพลังงาน หก ถ้วยนะคะ Seven of Swords แล้วก็ สิบ ดาบนะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสพลังงานในช่วงเวลาเนี้ยค่ะ อยู่ในจุดที่ เอ่อ ชาวธาตุลมเองอ่ะ คุณมองเรื่องราวสถานการณ์อะไรต่างๆเนาะ มันน่าจะมีประเด็น มีความผิดหวังเสียใจ ความหนักความหน่วงในความรู้สึกนะคะ ในสถานการณ์ที่มันผ่านเข้ามาเนาะ มันมีเรื่องราวความระแวดระวัง เอ่อ ระแวง สงสัย ระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้ ถ้าสำหรับใครที่กำลังจะมีความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ มนว่าช่วงเวลานี้หลายๆคนมีพลังงานที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆด้วย เพื่อนเก่า คนรักเก่า คนคุยเก่า คนที่คุณเคยคบ คนที่คุณเคยดีลมาก่อนหน้านี้นะคะ บางคนมีพลังงานเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆ confirm อีกใบหนึ่ง Judgment นะคะ อาจจะเป็นพลังงานอะไรที่รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้มันมีการฟื้นกลับขึ้นมาในความทรงจำในความรู้สึกของตัวคุณก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปผ่านสถานการณ์ ผ่านสถานที่เดิมๆอะไรแบบนี้ได้นะคะ มีพลังงานของสิ่งเก่าๆในการฟื้นกลับขึ้นมา หรือว่าการตัดสินใจการทำอะไรด้วยเหตุและผล ในช่วงเวลานี้ถ้าใครมองหาความแฟร์ความยุติธรรมอยู่มนว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตัดสินหรือการทำอะไรแบบเป็นธรรมอะนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้ The Magician นะคะ รู้สึกว่าคุณอาจจะมีการตั้งเป้าหมายเนาะ มีการ manifest มีการแบบว่าคิดแพลนไว้ในใจเกี่ยวกับเรื่องราวในสิ่งที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องนะคะ พลังงานขึ้นมามี สิบ ดาบด้วยเนาะ มันมีการที่เราพยายามจะเคลียร์หรือว่าพยายามที่จะปลดปล่อยพลังงานปัญหาต่างๆ ให้จิตใจเรารู้สึกเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นจากพลังงานปัญหาความหนักความหน่วงนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานนะคะ พลังงานในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ ไพ่ขึ้นสิบเหรียญนะคะ มีพลังงานหนึ่งดาบนะคะ มีพลังงาน The Emperor นะคะ เด็กถือเหรียญ แล้วก็มีพลังงานแปดถ้วยนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ อยู่ในจุดในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าบางคนนะ ชาวธาตุลมเองคุณอาจจะเป็นการเดินออกจากสถานการณ์บางอย่างนะคะ ที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ toxic สำหรับตัวคุณ แบบไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเท่าไร หรือเป็นอะไรที่ตัวคุณอยู่แล้วรู้สึกแบบไม่สบายกาย ไม่สบายใจอะไรประมาณเนี้ย เป็นการเดินออกมาจากสถานการณ์อะไรต่างๆนะคะ ที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่พื้นที่ของเรา ไม่ใช่ way ของเรา อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานที่ดีสำหรับคุณน่ะ เป็นพลังงานความสัมพันธ์อะไรแบบนั้น ตอนนี้อยู่ในจุดของการเริ่มต้นนะคะ การมองเป้าหมายความมั่นคง หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นทิศทางโอกาสพลังงานที่แบบจะต่อยอด หรือว่าไปในเวที่คุณรู้สึกว่าอยากเจอความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงจริงๆ คุณ control ได้อะ ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีพลังงานของการเคลียร์ การปรับ การแบบทำอะไรให้หลายสิ่งหลายอย่างมันชัดเจนขึ้นในเรื่องของแง่มุมปัญหาสถานการณ์ต่างๆนะคะ พลังงานในตอนนี้มนว่ามีพลังงานสิบเหรียญขึ้นมาเนาะ โอกาสหรือว่าเรื่องราวอะไรที่เป็นการเติมเต็มความรู้สึกนะคะ การที่มีพื้นที่ safe zone คุณมองหาคนที่ตอบโจทย์นะคะ การเติมเต็มความใจฟู ความสุข ความสมหวังอะไรที่มันเป็นการเติมเต็มความรู้สึกจริงๆอะ เรารู้สึกว่าสิบเหรียญเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นที่ที่ให้ความสบายใจกับตัวคุณนะคะ อ่า หรือว่าในเวลานี้คุณอาจจะพยายามเติมเต็มพลังงานตัวเองให้เต็มอยู่ในเวลานี้ก็ได้นะในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ค่ะ มีพลังงานสี่เหรียญนะคะขึ้นมานะ สี่ดาบจ้า ชาวธาตุลมค่ะ อาจจะอยู่ในภาวะของการพักกายพักใจเบรกหรือว่าชะลอความสัมพันธ์ไหม มันมีจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้อิสระกับตัวเองอะในการคิดในการตัดสินใจหรือในการทำสิ่งต่างๆนะคะ บางคนในช่วงเวลานี้อาจจะเดินทางเยอะนะคะ หรือว่าไปนู่นมานี่ตลอดเลย เพราะรู้สึกว่ามีอิสระในการคิด อ่า ในการตัดสินใจมากขึ้น เราอาจจะรู้สึกว่า เออ เรายังอยากอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ได้จำกัดอะไรเรามากมายนะคะ มนว่าเวลาเนี้ย เวลาถ้าเกิดมีความสัมพันธ์เข้ามาคุณจะพิจารณาอะไรแบบละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น พิจารณาสิ่งต่างๆให้รอบคอบมากขึ้น แล้วก็มันมีทิศทางนี่พลังงานสี่ดาบเนาะ เป็นทิศทางของการฟื้นฟู การ healing ในเรื่องราวของความคิดความรู้สึกอะนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้อยู่ในจุดของการเริ่มต้นนะคะ พลังงานความรักอยู่ในจุดของการเริ่มต้นเรื่องราวพลังงานดีๆประมาณนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอย่างไร น่าจะมีใครที่จะเข้ามา support ความรู้สึกของคุณและเขาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติม ก็ขอดูกันหน่อยนะว่าพลังงานของคนที่เขาจะพยายามนะคะในการมีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ย พลังงานเขาเป็นอย่างไรในเวลานี้ ไพ่ขึ้นราชินีถือถ้วยนะคะ The Lover ค่ะ มีพลังงานราชาถือเหรียญ พลังงานสองไม้เท้านะคะ แล้วก็หกไม้เท้าขึ้นมานะคะ โอกาสพลังงานในช่วงเวลานี้เหมือนพูดถึงความมั่นคงการไปต่อนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เขาน่าจะ success กับชีวิตนะ มีการประสบความสำเร็จ อยู่ในจุดที่มีเป้าหมายกับตัวเอง มี passion มีเรื่องราว มีความพยายามอะเพื่อที่จะนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจหรือแบบที่ plan เอาไว้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีแรงดึงดูด เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีโอกาส มีทางเลือกทางความรัก เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะ ถ้าให้รูปแบบความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันจะไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากนะคะ เป็นลักษณะของการที่ passion มุมมองความรู้สึกการวางแผนวางแผนเกี่ยวกับพลังงาน partner หรือรูปแบบความรักในอนาคตน่าจะต่อกันติดกับคุณด้วยเรื่องราวแบบนี้นะคะ มุมมองแล้วก็การวางแผนชีวิตต่างๆนะคะ พลังงานคนคนนี้เขาเหมือนกับคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะ มนว่าเขาเป็นผู้ให้ด้วย มีการ take action มีความห่วงใย เอาใจใส่ความหวังดีนะคะ ที่จะปรากฏขึ้นนะ ลักษณะพลังงานเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนคนนี้นะคะ ลักษณะเขาเป็นอย่างไรอีกเนาะพลังงานนะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะ คนที่เขาอยากจะเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนเนี่ยนะ ไพ่ขึ้นสามไม้เท้านะคะ เป็นคนที่คุณรอคอยไหม หรือเป็นความรัก ความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่อง เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นคนจิตใจดีอ่ะ มีน้ำจิตน้ำใจให้กับคนรอบข้างนะคะ เป็นคนที่รู้จักการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ แล้วก็อย่างที่บอก การ planning วางเป้าหมาย plan ชีวิตอะไรหลายอย่าง เขาค่อนข้างที่จะไปกับคุณได้ดีในเรื่องของคุณสมบัติหรืออะไรที่เป็นพลังงาน อ่า การ แนวความคิดอะไรต่างๆ ทัศนคติ มุมมอง พลังงาน partner พลังงานการวางแผน แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย พลังงานเป็นโอกาสทางความรักที่ตัวคุณเองก็ ถ้าได้รับได้รู้เนี่ยว่าในการที่จะมีเขาเข้ามานะคะ มนว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจเหมือนกัน ทีนี้ไพ่ขึ้นพลังงานราชาถือถ้วยนะ มนว่าเป็นโอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่าเป็นในแง่ของการ support ในเรื่องของจิตใจก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่รับฟังที่ดี เป็นคนที่เขาพยายามเข้าใจ ความรู้สึกของคนอื่นน่ะ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ มนว่าเขาค่อนข้างที่จะอ่อนโยนแล้วก็มีเมตตานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานเขาเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานคนคนนี้เป็นอย่างไรอีก ลักษณะของคนที่เขาจะเข้ามาพยายามในการมีคุณในชีวิตเนี่ยนะ เวลาถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ก็มีความชัดเจนได้ค่ะ เขาเหมือนพลังงานคนที่เสียดายอะไรบางอย่างเลย มีรูปแบบของพลังงานของคนที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเนาะ คนคนนี้อาจจะไม่ อาจจะเหมือนพลังงานการแบบดูเหมือนเขาไม่โฟกัสเปล่า คุณเองก็อาจจะรู้สึกว่า เออ ตัวเขาในเวลานี้คืออะไรยังไงนะคะ คือดูเหมือนไม่ได้โฟกัสเรื่องราวความรักขนาดนั้น คนคนนี้ขึ้นเก้าเหรียญน่ะ มันต้องบอกว่าเขามองเรื่องรักเป็นเรื่องรองนะ เรื่องการเงิน การงาน ความสำคัญในชีวิตความมั่นคงก็ต้องมาก่อนนะคะ ถ้าสำหรับคนคนนี้นะ ทีเนี้ยคือคุณจะไปคาดหวังว่า เอ่อ เขาจะแบบเป็นสายแบบคลั่งรักขนาดนั้น ก็อาจจะไม่ได้ใช่ขนาดนั้น คือเรารู้สึกว่าเขามีพลังงานความเสียดาย อืม กับเรื่องราวสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ มันมีการเพิกเฉย มีการละเลย ไม่ใส่ใจ มีความเหงา ความเศร้าเกิดขึ้นนะ ในสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าต้องการการเติมเต็มนะคะ รออีกหนึ่งเหรียญที่ขาดเนี่ยแหละ คนที่จะเข้ามาแล้วตอบโจทย์ความต้องการของตัวเขาจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ เราขอดูกันที่ในส่วนของความคิดความรู้สึกนะคะ ที่มีต่อชาวธาตุลมนะ สำหรับคนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยนะ ให้ขึ้นพลังงาน The Wheel Fortune นะคะ มีพลังงานสามดาบ ราชาถือไม้เท้า แล้วก็สองถ้วยนะคะ มนขออีกหนึ่งใบนะ ถามว่าความคิดความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ มนว่าในเวลานี้เขาคิดว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วเขารอจังหวะ รอช่วงเวลานะคะ ที่เหมาะสม เขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างคิดเยอะนะคะ เป็นคนคิดมากคนหนึ่งเลย มันเหมือนมีพลังงานการ healing การอยากขอโทษ การอยากขออภัยอะไรแบบเนี้ย เกิดขึ้นมาด้วยไพ่ขึ้นพลังงานสามดาบ มีในรูปแบบของโอกาสพลังงาน ความรัก ความสัมพันธ์ โอกาสที่อยากจะขอโอกาสทางความรักก็ได้ เขามองว่าคุณกับเขาอะมีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่าง มีจุดที่คลิกกัน มีจุดที่สามารถพูดคุยกันแล้วแบบไปต่อด้วยกันได้อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เรารู้สึกว่า passion พลังงานมันก็มีเคมีเคใจอยู่นะจ๊ะ อืม อ่ะ เราดูกันหน่อยว่าคนคนนี้นะคะ เขา plan เกี่ยวกับเป้าหมายนี้ยังไงนะคะ ในการที่จะเข้ามาเนี่ยนะ plan เกี่ยวกับเป้าหมายในความสัมพันธ์ยังไงคะ ไพ่ขึ้นเด็กถือเหรียญนะคะ มีพลังงานอัศวินถือถ้วยขึ้นมา อ่า แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือเหรียญนะคะ มีพลังงานเก้าดาบนะคะ มนขออีกหนึ่งใบนะ มันว่าเขา plan ในเรื่องราวของการที่อยากจะมา support อยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในจุดที่ balance จุดที่มีความสมดุลแล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ มีพลังงานการเริ่มต้นการเรียนรู้ อยากมี moment อยากมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันกับคุณได้มีการ support ซึ่งกันและกันไปนะคะ ผลว่าเขาคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวคุณนะ ในเวลานี้นะคะ มันขอดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังงานที่เป็นรูปแบบเนาะ how to ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ ถึงชาวธาตุลมนะ จะเข้ามาหรือว่าเข้าหาคุณในรูปแบบไหนคะ ไพ่ขึ้นสามไม้เท้า The Moon มันว่ามีจังหวะของการรอคอยอยู่นะ บางคนเป็นความรักที่มีระยะทางนะคะ หรือว่ามันมีจังหวะ มีช่วงเวลาที่ต้องรอคอยอะไรกันบางอย่างอะ คนนี้เข้ามายังไง บางคนทำตามความรู้สึก ทำตามสัญชาตญาณ คือเขาจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่าง แล้วก็คุณจะได้เห็นถึงความพยายามค่ะ เพราะเขารอจังหวะ รอช่วงเวลาที่มันโอเคแล้วเนี่ย คนคนนี้จะเข้ามาพยายามอย่างมากในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะเห็นว่าเขาแอบมีกำแพงทางความรู้สึกอยู่เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ จะต้องมาฝ่าฟันกันตรงนี้แหละค่ะ ว่าจะทลายกำแพงความรู้สึกได้ไหมนะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า outcome นะคะ แนวโน้มเนาะในความสัมพันธ์จะมีการ take action ไปในทิศทางไหนนะคะ ตัวเขาถึงชาวธาตุลมนะ ไพ่ The World เก้าเหรียญนะคะ มีพลังงานสี่ดาบ มีการ healing เนาะ หัวจิตหัวใจ มีการเบรกเพื่อรักกาย รักษากาย รักษาใจ พลังงานมันมีการพัฒนานะคะ แต่ว่าอาจจะช้านะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ว่ามันมีช่วงเวลาของการ heal จิต heal ใจนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเหมือนตัวคุณทั้งคู่ไม่ใช่เป็นพลังงานของการโหยหาความรักแบบอุ๊ยไม่มีความรักไม่ได้เลย คือน่าจะเป็นการจัดลำดับความสำคัญ หรือว่าการมองเรื่องรักเป็นเรื่องรองอะ ที่ตัวเองดูแลตัวเอง สามารถพึ่งพาตัวเองได้ดีอะนะคะ พอทั้งคู่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย how to ในการเข้ามามนว่าต่างคนต่างให้เวลากับตัวเองแล้ว มีเวลาก็มาศึกษามาเรียนรู้มาพัฒนากัน ไพ่ขึ้นพลังงานสามเหรียญ มีพลังงาน The Emperor ด้วยโอกาสต่อยอดนะคะ มนว่าจะพูดคุยกันด้วยเหตุและผล พูดคุยกันด้วยวุฒิภาวะที่แบบโตแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ คือไม่ได้วุ่นวายใจแล้วล่ะ พูดคุยกันด้วยเหตุและผลเท่านั้นเลย แล้วก็เริ่มต้นจากการที่รักตัวเอง treat ตัวเองให้ดีก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ ขอดูในส่วนของ Outcome เนาะแนวโน้มนะคะ ระหว่างตัวคุณเนี่ยแล้วก็ชาวธาตุ เอ่อคนที่เขาจะเข้ามานะคะ ระหว่างชาวธาตุลมแล้วก็คนที่เขาจะพยายามมีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ยนะ เรามาดู outcome กัน ไพ่ขึ้นพลังงานสองไม้เท้านะคะ The Empress มีพลังงานแปดถ้วยนะคะสิบดาบแล้วก็เก้าถ้วยนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นพลังงานที่เรารับรู้ได้ถึงความรู้สึกว่ามันจะมีการ ending การจบกับปัญหาหรือว่าถ้าบางปัญหาเนี่ยแก้ยากไม่รู้จะแก้ทิศทางไหนอาจจะมีการเดินหันหลังให้จะให้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะทิศทางพลังงานในตอนนี้อยู่ในจุดของการที่ มีการเติมเต็มความสุขสมบูรณ์อะไรต่างๆในชีวิตเนาะแล้วก็รวมถึงพลังงานโอกาสนะคะความสุข ความแฮปปี้ความพึงพอใจก็เกิดขึ้นมานะคะมนว่าปัญหาต่างๆได้รับการเคลียร์ได้รับการจบและฟื้นฟูนะคะให้อยู่ในจุดที่รู้สึกว่าพลังงานแบบเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นน่ะ ต่างคนนะมนว่ามองเห็นถึงคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ตอบโจทย์นะคะ ของกันและกันตอบโจทย์ในเรื่องราวของความรู้สึกของกันและกันอืมประมาณนี้คือเรามีความรู้สึกว่ามองกันว่ามีความพร้อมในระดับหนึ่งใน step หนึ่งแล้วก็การวางแผนวางแผนก็เริ่มเห็น แนวทางกันมากขึ้นนะคะทิศทางในตอนนี้ก็เลยมองว่ามันก็เป็นไปในทิศทางที่โอเคนะถ้าเคลียร์แล้วก็ จบกับปัญหาได้จริงๆไม่ทิ้งไว้เป็นความหน่วง ในแบบนี้นะคะอืม เราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ เกี่ยวกับพลังงานนะคะ คำแนะนำเนาะจากไพ่ที่จะให้กับชาวธาตุลมนะคะ มาดูสีไพ่ขึ้นพลังงานแปดไม้เท้านะคะ The Moon มีพลังงาน The High Priestess หกเหรียญนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้คุณน่าจะได้รับการติดต่อการสื่อสารจากใครบางคนเนาะช่วงเวลานี้อยากให้คุณลองค่อยๆประเมินดูสถานการณ์สิ่งต่างๆไปนะคะพลังงานเก้าไม้เท้าเนี่ยการมองการส่องนะคะการใช้ประสบการณ์ที่มีมาในการ จัดการกับเรื่องราวต่างๆหรือตัดสินใจในเวที่คุณจะต้องเลือกเดินไปนะมนว่าอะไรในตอนนี้มันอาจจะยังไม่แน่นอนคุณลองดูสถานการณ์ไปก่อน นะคะแล้วก็ทิศทางของความสัมพันธ์น่าจะได้มีการแชร์ริ่งนะคะระหว่างกันและกัน เอ่อมนว่าตัวคุณ ในบางครั้งก็อาจจะต้องทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองด้วยอะนะคะอย่าวิตกกังวลหรือว่าคิดมากจนเกินไปนะในเวลานี้นะคะแบบว่าคุณน่าจะดึงดูดช้อยโอกาสเข้ามาเนาะเพราะคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์อะ เราว่าในเวลานี้อยากลอง ถ้ามีใครที่คุณสามารถไว้วางใจ คุณอาจจะ sharing นะคะ เรื่องราวอะไรที่เป็นความรู้สึกของคุณกับเพื่อนหรือคนรอบข้างอะไรแบบนี้บ้างก็ได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะแชร์มันออกไปนะ ทีนี้พลังงานเนี่ยเรามองว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับข้อความหรือว่าได้รับข่าวสารนะคะ จากคนที่คุณรอคอยอยู่นะ ในเวลานี้นะคะ ทีนี้มนจะมาดูในส่วนของพลังงานจาก Crystal Card นะคะ ให้กับคุณนะ ชาวธาตุลมมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ มีพลังงานอะไรบ้างจ๊ะ Divinity นะคะ Destiny Grounding นะคะ ทุกคนในที่นี้มนว่ามีความเป็นตัวของตัวเอง มีจิตวิญญาณ มีความแข็งแกร่งในแบบของตัวเองอยู่แล้วเนาะ บางทีอะอาจจะต้องใช้คำว่าเชื่อมั่นในสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองก็ได้ แล้วก็ เราดูสถานการณ์ดูสิ่งต่างๆ คือเรารู้สึกว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้ตัวคุณเนี่ย รับรู้ได้ว่าแนวทางไหนเป็นเซนส์น่ะที่จะบอกคุณว่า เอ่อ แนวทางไหนเนาะที่จะเป็นแนวทางที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่มันใช่ ที่มันถูกต้อง ที่มัน เหมาะสำหรับตัวคุณ ที่มันเป็นแนวทางสำหรับตัวคุณจริงๆอะนะคะ อืม เรารู้สึกว่าพลังงานนะของชาวธาตุลมนะคะ ก็ น่าจะมีอะไรที่มีจังหวะของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็คนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยก็คงแสดงให้คุณได้เห็นถึงการ take action อะไรหลายๆอย่างเนาะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ ราศีกุมภ์ ราศีมีน แล้วก็ราศีพฤษภนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ